ยายพอลล่ากำลังทำกับข้าวอยู่น้องหมาได้กินอาหาร วิ่งออกมาแล้วกระโดดเพื่อจะกินอาหารของยายพอลล่ายายพอลล่าก็อู้กินไม่ได้หรอกยายพอลล่าลอยได้ วันนี้ยายพอลล่าใส่วิกสีน้ำตาลประกายทองนะ แล้วก็มีการถักผมเปียบนคาดศีรษะด้วยยายพอลล่าก็มายิ้มแฉ่งให้ เอฟ ซี ของยายพอลล่าทุกคนนะ วันนี้ยายพอลล่าหลังจากไปออกตลาดนัดมาแล้วยายพอลล่าก็มาล้างเครื่องเงินเครื่องทองของตัวเอง แล้วก็มาใส่เสื้อลายเสือดาวยายพอลล่าเกิดปีขาน ก็เลยใส่เสื้อลายให้ลายเหมือนเสือซะหน่อย แต่ยายเป็นพอลล่าเป็นเสือที่ไม่ดุนะยายพอลล่าเป็นเสือที่ใจดีมากเลย โอ้ยหลังจากเล่นกับน้องหมาตะกี้นี่แล้วยายพอลล่าก็มาคุยกับ เอฟ ซี ของยายพอลล่านี่แหละ โอ้ยยายพอลล่าแล้วมีความสุขมากแต่ละวัน เห็นไหมเครื่องเงินของยายพอลล่าหลังจากล้างแล้วมันจะสวยงามมากเลย แวววับเหมือนของใหม่เลยนะ ลองทำดูนะวันนี้